สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องนายวยา lifestyle นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็มาพร้อมกับป้าเอียดคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือ
หน้าดำ
นะครับ แล้วก็วันนี้ป้าเอียดมาทำอะไร
เปียพามาสังเกตบอนซี่ ชมพูอันดามันกับลูกไม้ป่าก้านดำ ว่าความแตกต่างของก็จะ อยู่ตรงไหน
ดูลักษณะท่านผู้ชมนะครับ มันก็ ก็คล้ายกันนะครับ แต่ว่าท่านที่ท่านใดที่ไม่ ไม่มีวิธีสังเกตเนี่ย มันก็สังเกตยากอยู่นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ไม่มีข้อแตกต่างอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็ก็อยากจะปามา ไขข้อข้องใจเฮ้ยไม่ใช่ดิ หรือว่าใช่ป้าเอียดก็คือให้มาดูว่ามันชัดเจนความชัดเจนอยู่ตรงไหนนะ อ่ะแล้วก็ ก็มาพร้อมกับกาแฟนะครับ ก็ชวนทุกท่านทุกคนมาดื่มกาแฟมี น้องต่อยแม่นิ่มน้องชัยน้องเอสอ่าน้องพรแล้วก็ อ่านาเล็ก อ่าแล้วก็ครูสุนทรมีใครอีกไหมพี่
ต้องใจแล้ว
อ่าน้องชัยก็บอกไปแล้ว
ทุกคน
แล้วก็ทุกคนด้วยนะครับกาแฟก็มาดื่มกาแฟด้วยกันเพื่อไม่ง่วงเหงาเอานอน โอเคนะครับ ไปดูกันเลยครับ
<laughs> หน้าดำไอ้ตูด
ก็ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็มาทำความรู้จักกับเปียจะมา
ไปจะปามมา
แนะนำ
สังเกต
วิธีสังเกตนะครับบอนสีสองสองชนิดนะครับ ก็คือ
ชมพูอันดามัน
ชมพูรามันแล้วก็
กับลูกไม้ป่าก้านดำ
อันนี้ลูกไม้ป่าใช่ไหม
อันนี้ลูกไม้ป่า
กันดำก็
กันดำ
อืมนะครับ ว่าจะมีความแตกต่างอย่างไรนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อ่า
เดี๋ยวเอาตอนเด็กมาจู้กัน มีมีชมพูอันดามันตอนเด็ก
ตอนเด็กๆนะครับ ก็ ยังวิ่งเล่นไม่ได้นะครับเพราะยังยังเล็กๆอยู่เลย นี่ประมาณนี้นะครับต้นใหญ่ไปเหยียด
นี่ต้นใหญ่
นี่ต้นใหญ่อันนี้คือชมพูรามันใช่ไหม
ชมพูอันดามัน
อ่า แล้วก็อันนี้
อันนี้แหละชมพูอันดามันต้นใหญ่อัน
ก็คือตอนที่ก็โตแล้ว
มันอันนู้นต้นเด็ก
ตอนนี้ก็เต็มเบ้าเลยนะ
เต็มเบ้าแล้วนี่ ก็
อ่า
ชมพูอันดามัน ใบใบไม้ใบของก้อน
อ่า
ตอนเล็กๆก็ก็สวยมาแล้วเห็นไหมเป็นเป็นกระดูกสีชมพูมาแล้วแล้วก็ใบสีเขียว
อ่าสีชมพูเลยนะ
คือเห็นได้จัดแล้วว่าเขาจะเริ่มสวยตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
พื้นใบของเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนๆ กระดูกก็มีสีชมพูจะเด่นชัดเลยคือกระดูกสีชมพู
อ่า
เอ่อตรงตาดือก็ชมพูอู้ยาว เนี่ยหลายเส้นจะเป็นชมพูหมดเลย
อืม ไอ้หูหูยาวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คล้ายกับในหัวนะครับ
นะคะคือ
แต่ว่าสะดือเนี่ย สะดือก็ไม่เหมือนนะท่านผู้ชมเพราะว่าในหัวสะดือดำ
<laughs> ไอ้นี่จะดื้อชมพู
<laughs> อันนี้ อ่าใช่
เออซึ่งก็จะนี่กระจายเส้นออกไปเป็นชมพูแล้วก็มีจุดชมพูเห็นไหม
จุดสีชมพูอ๋อคืออย่างนี้นะ
นี่ สีชมพูเนี่ยคือสังเกตได้ว่าจะมี
อ๋อคือวิธีสังเกต
ใช่ก็จะมีจุดสีชมสีชมพู
อ๋อก็จะมีเป็นจุดอย่างนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าเป็นจุดๆนะครับในระหว่างเส้น
เออ
ลายเส้นของเขาอะ ท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย
เนี่ยจุดสีชมพูแล้วคือพอว่าตอนโตขึ้นมา จุดของเขา จะเข้มขึ้นมามากกว่าเดิม
อืม
ใบก็จะเป็นสีเขียวเข้ม
ใบก็จะเข้มขึ้น
ใช่เข้มขึ้นใบใบเขียวเข้ม
อ่า
แล้วก็เม็ดก็จะเข้ม ออกไปรอบๆใบ
ลักษณะ
เนี่ยพอว่าเขาโตเต็มทีก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยสีเขียวจวงนี้มีอยู่ รอบนี้ไม่มาก
อืมก็ก็คือว่าไอ้ฝั่งเนี้ยก็ชมพูหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ชมพูหมดเลย
สีเขียวๆนี่ก็เป็นชมพู
จะสวยใช่ใช่
อ๋อ
ชมพูหมดเลย
นี่นะครับท่านผู้ชมก็คือชมพูอันดามันนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปได้ชมพูอ่าวไทยมันเดี๋ยวจะมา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 รีวิวให้ดูนะว่านี่ก็มีแต่ชมพูอันดามันนะครับตอนนี้
ได้ได้ <laughs>
มีหรือเปล่าชมพู
ชมพูเอาใส่ตรงอ่าไหนว่ายาปัดร่มเอง
เออนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อ่ะ
เลี้ยงให้เขาโดนแดดดีๆแล้วก็ก็จะออกชมพูสวย
อ่า นะ
ถ้าเลี้ยงแดดเต็มที่คือแต่กายาต่างวันเลยถ้าต่างวันก็คือเหี่ยวตายหมดกัน
อืม โอ้นะก็คือประมาณ
ใช่
ก็เจ็ดสิบห้าสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้กำลังดี
ใช่ ใช่ใช่ ถึงการรู้จักใบกันแล้วก็มารู้จักกับการลาละเอียด
ก้านทีนี้ก็หมุนหน่อยหมุนหน่อย
หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนซ้ายหมุนขวา
อ่า
การก็จะมีเป็นริ้วที่น้ำตาลเนี่ย
เรียกสีน้ำตาลนะผู้ชม
ริ้วน้ำตาลดำ
พอก้านเขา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 แก่เนี่ยก็คือเขาอายุเยอะขึ้นเนี่ยก็เป็นสีดำลักษณะนี้อันนี้ก็คือ
อ่า
อันเนี้ยตัวเนี้ย
อันนี้คือใบใบเกเลยใบ
ดำเลยนะมันก็
ดำเลยแต่ก็ไม่ดำชนิดนะจะออกน้ำตาลนี่เห็นไหม
มันขึ้นมา เออนะ ก็ด้านบนเนี่ยสีก็เห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมก็รู้ดูนะครับว่า
จะออกดำน้ำตาล เนี่ยพอออกออกรสมาไหมก็คือ
อันนี้ก็คือแทงหลอดขึ้นมาใหม่จะเป็นสีน้ำตาลนะ
จะเป็นน้ำตาลเลย น้ำตาลริวริว
อ่า
เนี่ยค่ะริวน้ำตาล
อ่ะ แล้ว
แล้วก็เนี่ยก่อนที่จะสั่งซื้อบอนก็ สามารถอีสังเกตกันได้ระหว่างลูกไม้กันดำกับชมพูอันดามันเนี่ยว่าความแตกต่างของเขาเป็นอย่างไร
อืม อ่านะครับ
ก็ลองสังเกตกันดูก่อนที่จะซื้อจะได้ไม่พลาด
อืมแล้วก็ล่างนั้นเป็นเป็นผุยไม่เห็นคืออะไร
ปุ๋ยอดโมคอสปุ๋ยละลายจา
อ๋อนึกว่าลูกเดือนไข่เดือนอะไรไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่
มันคล้ายๆเปลี่ยนมันคล้ายๆสีขาวท่านผู้ชมเคยเห็นไหม
<laughs> ศึกษากันให้ดีก่อนที่จะปบปัญหาไม่ตรงปกซื้อมาแล้วจะเชื่อใจทีหลัง
ไอ้เดือน อืม
สร้างชมพูอันดามัน ได้ลูกไม้การดำสร้างลูกไม้การดำได้ชมพูอันดามันแต่ว่าดีว่าเออชมพูอันดามันสวย
อ่า นะครับก็คือได้ตรงตามที่ท่านต้องการวันเถอะนะ อ่าแล้วทีนี้ก็ มาเดี๋ยวตัวนี้อ่าตัวนี้ยกไปก่อน ก็ยก อืม เดี๋ยวนี้มาบอกไว้ขวางนี้อีก มันก็จะมองไม่เห็น
หมุนซ้ายหมุนขวา
พื้นที่เราร้อยกว่าไร่เลยแต่ว่ามันไม่พอนะครับ <laughs> คือต้นบอนเยอะ อ่ะแล้วทีนี้ก็
อันนี้คือคือตอนนี้ก็ลูกไม้ป่าก้านดำเหมือนกันใบคล้ายกันมากเลยดู
ไม่ใช่ดิอันนู้นคือ
ไอ้นู่นชมพูอันดามัน
อ่าแล้วก็นี้คือ
ไอ้นี่ลูกไม้ป่าก้านดำ
ก็เหมือนกันยังไงก็เราบอกว่ามันไม่เหมือนกัน
เหมือนกันตรงใบที่เกี้ยว <laughs>
อ๋อเหรอ
เออรูปไม่คือความเหมือนที่แตกต่างคือรูปใบก้องเก้าน่ะ
ความเหมือน
จะอยู่ตรงใบก็จะคล้ายกันด้วย เนี่ยเอามาเอาก็มาเทียบกันนะเห็นไหม
เนี่ยนะท่านผู้ชมนะ
คือจะดูคล้ายกันมากรูปใบแต่ว่า
อ่า
ลูกไม้ก้านดำเนี่ยกระดูกของเขาจะเป็นสีแดงจัดเลย
สีแดง
คือของเขาตอนเด็กๆเออไปอยู่หน้าบ้านหน่วยตอนเด็กไม่ได้เอามา
เอาไม่เป็นไรเอานู้นกัน
อ่าตอนเด็กๆก็คือของเขาจะมี
ถ้าใครอยากจะดูต้นเด็กก็แชทไลน์นะครับท่านผู้ชม
<laughs> กระดูกก็จะแดงเห็นไหมแดงแดงมากเลยกระดูกแดง
อันนี้คือแดงนะไม่ใช่ชมพูนะ
ไม่ใช่ชมพูใช่เพราะว่าชมพูนะมันจะเป็นสีชมพูแต่อันนี้ลูกไม้ก้านดำมัน
สีแดง
ก็จะเป็นสีแดงกระดูกของเขาการสีแดง
อ๋อเป็นสีแดง อ่า
แล้วก็ใบจะเป็นสีเขียว
อืม
นี่คือตอนโตแล้ว
ตอนนี้ก็โตเลยนะ
ใช่ก็โตเต็มเบ้าแล้วนี่
เต็มบ่าวแล้ว
ก็จะมี ก็จะมีชุดเก้าเก้ามาด้วยเห็นไหม
อืม
อันนี้คือ
ภาษาไทยนะท่านผู้ชมก็คือเต็มบ่าวก็คือโตอ่าก็คือเป็นวัยรุ่นอ่ะนะเดี๋ยวต่อยไม่เข้าใจอีกเต็มบ่าวคืออะไร
เต็มเบ้าเต้าเต้าตึกละ <laughs>
นะก็อะไรต่อ
เนี่ย คือ N N จุดเก้าเลยใช่ไหม
จุดสีขาวๆ
คือสะดือของเขาก็จะสีแดงเหมือนกันสะดือสะดือสีแดง เอาสะดือสะดือ
สะดือสีแดงไอ้ที่ไอ้สีขาวๆเนี่ย
ที่เก้าเก้านี่คือเม็ดของเขาพอตอนเขาโตแล้วก็จะกัดมาเป็นซี่เก้าเก้าหมักด้วย
อ๋อ อ๋อมีอ๋อนี่ก็คือก้านดำ
ใช่คือพอกัดเต็มใบคือก็จะเป็นเก้านี้หมดเลยมันก็จะช่วยแต่ของพระเอกยังไม่มีใจสีเก้าผลเคี้ยวนิดๆเนี่ยคือจะก้าวมาหมาก
อ๋อนี่จะเป็นสีขาวแบบนี้ใช่ไหม อ๋อ นะครับท่านผู้ชมก็พยายามสังเกตดูตามละเอียดนะครับ จะได้
ค่ะพอคือจะจะไม่สังเกตไม่ยากนะเพราะว่า คือจะมีเม็ดข้าวข้าว
มันก็จะถามว่ายากไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีสองต้นเนี่ยแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้ลูกไม้ป่าก้านดำไปเจอปั๊บแล้วก็บอกว่าเป็น
มันก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> เออใช่
ชมพูดามันเนี่ยท่านก็สังเกตว่ามันจะมีจุดสีขาวๆอย่างนี้อ่านี่คือวิธีสังเกตนะ
แล้วก็กระดูกแดง
ไม่ยากไม่ยาก กระดูกก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้อ่า นะครับท่านผู้ชม
เนี่ยก็จะมีก็จะมีชุดเล็กๆเนี่ยเห็นไหม
อ่าอะไรต่อ ก็จุดเล็กๆสีขาวๆนี่นะ
ชุดเล็กๆเออใช่เอ็นจัดแล้วนะอู้จะยาว
อืม
ดูดูดูไม่
ดูก็จะยาว
ไม่น่าอยากนะแต่ว่าถ้าคนไม่เคย
ก็คือเนี่ยเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าไอ้ไอ้ในหัวไปดูเนี่ยก็ประมาณว่าเนี่ย จุดสังเกตก็คือใบสีขาวเนี่ยลองดูว่ามันใช่ไม่ใช่อ่านะ น่าจะสังเกตได้ไม่ยาก อันนี้ก็ไม่มีจุดสีขาวท่านผู้ชม
เออนั่นคือมีชุดที่ชมพูดูเนี่ยชุดที่ชมพู
อ่าแต่ก็จะมีจุด สีชมพู นะครับอ่าเข้าใจนะแล้วทีนี้ก้านก้านเม็ด
การการสีดำนี่แหละคือดำดำแต่เลยเพราะว่าเขาไม่มีสีน้ำตาลอยู่เลยคือดำการจะเป็นสีดำ
อ่าก้านจะเป็นสีลักษณะอย่างนี้ท่านผู้ชมนี่ก็คือโคนต้นเลย
ดำหมดเลย
นะครับ อ่าต้นนี้ถ้าเกิดว่า ท่านสนใจก็ติดต่อมา add ไลน์มามาเดี๋ยวนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย นะท่านผู้ชม <laughs> เราจะค่าส่งเราจะออกให้นะ
ถ้าพรุ่งนี้สองร้อย
<laughs> อ่าแล้วก็
<laughs> แล้วก็คือลูกไม้ก้านดำเนี่ยถ้าใครซื้อต้นเล็กก็สังเกตอายเพราะว่าต้นเล็กของก็ก็คือ ก็จะมาแบบนี้มาแล้วคือกระดูกจะ
ก็จะมี จะมีสีขาวด้วยไหม
ไม่มียังไม่มีคือว่าก็จะมีกระดูกสีแดงแดงเข้ม
โอ้ อืมอืมอืม
แล้วก็ ใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวคือกระดูกแต่ว่าคือลายเส้นนี่จะหน่อยนิดนะเพราะว่าตอนเล็กๆอัน ลายเส้นเนียน
อ่า
จะไม่ค่อยมีแต่คือกระดูกเนี่ยเล่นได้จัดเลยกระดูกแดงใบเขียว
ถ้าท่านผู้ชมได้ยิน
นั่นเนี่ยคือลูกไม้ก้านดำ
ได้ยินเสียงอะไรออกไปก็ต้องขอไปด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ลูกชายเปิดอู่ท่วมรถไฟอยู่ครับตอนนี้ แล้วก็กำลังเดิน
<laughs> เสียงวูดอะเสียงวูดรถไฟ
หัวเครื่องจักร อ่าครับ
อ่า <laughs> สังเกตหายหายแล้วมะ
อ่า
คือสังเกตได้เนี่ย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  เห็นไหมเห็นไหมนี่ คือเนี่ยตอนเด็กๆคือเขาจะอยู่แบบนี้
นี่นะท่านผู้ชม ลักษณะแบบนี้นะ
ลายเส้นก็ก็จะหน่อยจะมีแต่กระดูกนี่ที่มองได้ชัดคือกระดูก
อ่า
ลายเส้นก็จะไม่ค่อยมากแต่พอตอนก็โตมาคือลายเส้นก็จะมากเปิดมาคือสีแดงจัด
อ่า อืม
แต่ก็มีเม็ดสีขาวนั่นแหละคือลูกไม้ป่าก้านดำ
อืมนะก็พอเข้าใจนะครับท่านผู้ชม แล้วก็
ถ้าเคยไม่เข้าใจก็ add ไลน์มา ถ้าเคยไม่เข้าใจก็ add ไลน์มาห้าไปเอ็ดได้นะครับไปเอ็ดยินดี
แล้วก็ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมเอาไปพูดได้จบก่อน
เอาไปเอ็ดก็ยินดี ตอบเสมอนอกจากว่าไปเอ็ดติดภารกิจอยู่ตามนั้นนะคะ
อืม <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นอ่าตอนนี้ก็กำลังที่เข้าใจนะครับท่านผู้ชมก็คือโรคระบาด อ่าก็คือมี ทุกที่นะครับ ก็ ตอนนี้คือเราไม่ได้ไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้ท่านผู้ชมก็ ก็คือนายหัวก็คิดว่านะครับท่านผู้ชมก็คือน่าจะ พลิกวิกฤตตอนนี้ก็คือไหนๆก็เราต้องอยู่บ้านกันแล้วนะ ให้เป็นโอกาสนะครับท่านผู้ชม แต่ท่านก็ ทำงานไม่ได้บ้างทำงานได้ไม่เต็มที่บ้างเพราะนั้นก็ ประหยัดที่ท่านทำงานประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคนี่แหละครับ ก็ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ยังไงก็คือท่านผู้ชมก็ไปลองหาบอนสีนะครับ พื้นพื้นบ้านอ่ะบอนสีบ้านๆไม่ใช่พื้นบ้านนี่บอนสีบ้านๆก็อย่างเช่นว่า อ่ามีชมพูอันดามันนะครับแล้วก็ ลูกไม้ ก้านดำแล้วก็พวกอิเหนาทับทิมแดงผีเสื้อชมพูนะครับช้างเผือกใบบัว แดงวัวโคตุปราชอ่านะครับอย่างเงี้ย
มีหลายอย่าง
แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยคือ
เจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงเกยซื้อ
นะครับก็คือไม้จำพวกเนี้ยเขาเลี้ยงได้ไม่ยากแล้วก็ราคาไม่สูงด้วย นะครับถ้าเกิดว่า ท่านใดสนใจเนี่ยก็ลองไปทำดูก็คือมันสามารถที่จะเป็นอาชีพได้ก็คือเลี้ยงไป ได้ประสบการณ์ไปแล้วก็ใช้ระยะเวลา ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ลองมาดูคลิปของป้าเอียดนวยานะครับก็ สามารถที่จะทำการเพาะเลี้ยงบอนสีได้ไม่ยากไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ก็ลงทุนน้อยนะครับ ถ้าสั่งหัวมาขยายพันธุ์ก็จะได้จำนวนประมาณ เยอะแล้วก็ มาเลี้ยงประมาณ ห้าหก เดือนท่านท่านก็สามารถที่จะ นำมาผ่านะครับผม ผ่าแล้วก็ ขาย ขยายพันธุ์แล้วก็ขายออกไปนะครับก็ ตอนนี้ก็เป็นฟอร์มกอนะครับ ราคาก็จะสูงอยู่นะครับผม เพราะนั้นก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจก็ ป้าเอียดก็ยังพอมีแบ่งปันไหม
เอ่อตอนนี้เหรอของไปเอ็ดอ้วใช่ไหม
อ่า
ปันไปเอ็ดก็ตอนนี้ก็มีเลือดแต่เตาไอ้นู่นแล้วอีเน่าแล้วอ้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ลองดูนะครับลองมาลองทักทายก็มาดูลองแอดไลน์ก็มาดูนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ ลองดูลองดูแล้วก็
เออมีมีคนสนใจเอ่อทับทิมแดงอยู่ถ้าว่าได้ดูคลิปนี้แล้วก็ให้ไลน์ไปเอ็ดมาได้นะคะเพราะว่าทับทิมแดงไปเอ็ดก็ยังมีแบงอยู่
ครับ ก็ยังมีแบ่งอยู่นะฮะ
ค่ะ บางตอนบางก็ยังมี
อ่ะป้าเอียด อ่าโอเคนะครับก็ ป้าเอียดลาเลย
อ๋อก็วันนี้ก็ไปเอ็ดกับปีในหัวยาก็ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
อ่า
ไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ปีในหัวยาไปเอ็ดได้ทำคลิปต่อๆไปและตีลืมไม่ได้ก็คือกดกระดิ่งว่าแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องในหัวยาด้วย
อ่า แล้วก็เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไปก็คืออยากจะบอกว่า
เอาอย่าเพิ่งไป
ท่านติดตามท่านคอยดูไว้ดีนะครับเดี๋ยวป้าเอียดจะแจกบอนสีนะแต่ว่าจะเป็นวันไหนจะ
ยังไปไม่ได้ ไปจะมีเซอร์ไพรส์
เป็น อ่าจะมีพระนครอยู่สักต้นไหมเอ่ยอ่าเดี๋ยวก็ลองมาติดตามดูนะครับแต่ว่าวันไหนเดี๋ยวก็ก็แจ้งอีกทีวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
บายขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ